เปิดโลกแห่งความเหนือระดับ ขอเชิญพบกับสุดยอดของสปอร์ตซีดานพรีเมียม ขอเสนอ BMW 320d M Sport G20 รุ่น LCI จอยาวปี 2024 สีขาว รถยนต์สภาพใหม่ เลขไมล์เพียง 25,000 กิโลเมตร มาพร้อมความสบายใจเต็มพิกัด BSI และวารันตี เหลือยาวๆถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 2570 วารันตีครอบคลุมถึง 200,000 กิโลเมตร คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง M Sport Package รอบคันจากโรงงาน ขุมพลังดีเซล TwinPower Turbo 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงถึง 190 แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 8 สปีด ที่ตอบสนองทันใจ ช่วงล่าง Adaptive M ปรับโช้คอัพด้วยไฟฟ้านุ่มนวลและเกาะถนนมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันตามความเร็ว Variable Sport Steering นี่คือรุ่น LCI ที่มาพร้อมเทคโนโลยีเต็มขั้น ไฟหน้า Adaptive LED พร้อมระบบ High Beam Assistant หน้าจอจอยาว ชุดมาตรวัดและหน้าจอกลาง BMW Live Cockpit Professional ภายในหรูหราด้วยชุดไฟส่องสว่าง Ambient Light เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม Memory ระบบ Driving Select เลือกโหมดขับขี่ได้ตามใจ ทั้ง Eco Pro Comfort Sport และ Individual ราคาพิเศษสุดเพียง 2,50,000 บาท ออกรถเริ่มต้นเพียง 30,000 บาท รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.49%ต่อปี ผ่อนเริ่มต้นสบายๆเพียง 34,320 บาทต่อเดือน ตลอด 84 งวด BMW 320d M Sport G20 ปี 2024 สภาพใหม่ วารันตียาวๆ คันนี้ รอคุณมาเป็นเจ้าของครับ ติดต่อเราทันทีเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุดครับ